สวัสดีครับทุกท่านก็พบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอ3ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและก็อ้าวละครับวันนี้เลยพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของมหาเวทผนึกมารและรอบนี้มันเป็นมหาเวทผนึกมารเวอร์ชันคนแสดงและเรื่องราวมันจะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนแล้วก็ไปติดตามกันนะครับอ้าวละครับเปิดมาตอนแรกมันก็จะมีนักโบราณคดีตามขุดเจดีย์โบราณนะครับที่เจดีย์นี้ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนจู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาจากพื้นจนทำให้นักโบราณคดีเนี่ยต้องอยากที่จะไปขุดมันนะครับอยากจะเข้าไปขุดเพื่อหาสมบัติและค้นถึงประวัติศาสตร์แต่เขาหารู้ไหมว่าความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เนี่ยมันส่งผลให้เจดีย์นี้ไม่ธรรมดาครับเพราะจริงๆแล้วมันคือประตูสู่นรกโดยตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่ได้ขุดอะไรมากครับแต่ว่าเจดีย์เนี่ยก็ได้ระเบิดออกตูมและด้านในของเจดีย์เนี่ยก็โผล่มาเป็นลูกสาวของเจ้านรกเธอนั้นเกิดมาเพื่อเป็นกุญแจที่พาไปสู่ประตูนรกและตอนนี้เธอได้เกิดมาจากเจดีย์ซึ่งนั่นมันก็เป็นประตูนรกประตูแรกที่ให้กำเนิดเธอออกมานะครับพอเธอโผล่มาได้เนี่ยเธอก็เหมือนเด็กแรกเกิดครับไม่รู้เรื่องอะไรแต่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่รอช้าครับได้ทำการระดมยิงปืนใส่เธอทำให้เธอนั้นระเบิดพลังไฟบรรลัยกันพุ่งใส่พวกคนที่ยิงปืนส่งผลให้นักโบราณคดีและพวกทหารเนี่ยเดสมอนเด้งครับตายหมดเลยโดนระเบิดกับภูเขาเผากระท่อมจากนั้นลูกสาวเจ้านรกก็ถูกแม่มดบาคาร่าเข้ามาบงการต่อครับเธอนี่รีบมาบินเป่าหูเลยว่ามนุษย์โลกพวกนี้มันมีแต่คนไม่ดีเราต้องปลุกพ่อเธอขึ้นมาและทำลายโลกนี้ซะเพื่อปรับสมดุลใหม่ซึ่งไอ้ลูกสาวเจ้านรกมันก็เชื่อนะครับและมันก็พร้อมที่จะทำลายโลกละด้านแม่มดบาคาร่าเนี่ยก็บอกว่าให้ระวังนิมิตนี้ไว้ให้ดีมันมีพระอยู่2คนชื่อโกโจและอิตาโดริระวังให้ดีเพราะว่าไอ้ทั้งคู่เนี่ยมันคือคนในคำทำนายที่สามารถปราบเจ้านรกได้และภาพเนี่ยก็ตัดไปที่ด้านของทิเบตครับและได้เจอกับโกโจเขาเป็นนักไสยเวทอันดับหนึ่งที่ทิเบตเลยโนหนึ่งเก่งสุดในทิเบตละโดยเขาได้รับมอบหมายจากอาจารย์ให้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปโตเกียวเพื่อไปปัดเป่าพวกวิญญาณร้ายและไม่ให้ประตูนรกบานที่2มันเปิดได้ตัดมาที่ด้านของพระวัยรุ่นฝั่งญี่ปุ่นครับเขาชื่อว่าอิตาโดริตอนนี้เขาได้รับมอบหมายจากอาจารย์เหมือนกันให้ไปที่โตเกียวเพราะว่าตอนนี้มันมีกลิ่นเหมือนคำสาปวิญญาณอยู่แถวๆห้างให้รีบบุกไปทำพิธีแล้วก็ปิดประตูบานที่2ที่อยู่ที่โตเกียวซะซึ่งอิตาโดริเนี่ยก็รีบไปที่ห้างเลยนะครับเขาได้เจอกับชมพู่ผู้จัดการห้างนี้โอ้โหชื่อญี่ปุ่นมากอิตาโดริได้เข้าไปเพื่อพูดคุยและขอเข้าไปในสถานที่นะครับตั้งใจจะทำพิธีปราบผีให้เดี๋ยวจะปัดเป่าให้หมดแต่ว่าผู้จัดการห้างเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับทำให้อิตาโดริเนี่ยโชยดูว่าตอนเนี้ยที่เธอปวดหลังอยู่เพราะว่ามีวิญญาณเกาะอยู่นี่นะจากนั้นอิตาโดริเนี่ยก็ปัดเป่าโชว์เลยครับแต่ด้วยความมึนของผู้จัดการยังพูดไม่จบเลยโชยดูขนาดนี้เธอก็ยังไม่เชื่อในระหว่างพิธีกรรมการผูกสายสิญจน์และสวดมนต์อยู่นั้นอิตาโดริเนี่ยกำลังทำพิธีปัดเป่าครับเธอนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอบอกว่า
ฉันจะกลับและพิธีอะไรก็ไม่รู้
จากนั้นอิตาโดริก็สัมผัสได้ถึงวิญญาณร้ายและรู้ตำแหน่งของประตูนรกแล้วว่าตอนนี้มันอยู่ที่ห้องแต่งตัวผู้หญิงทำให้เขาเนี่ยรีบไปเตือนผู้จัดการว่าเฮ้ยเธอระวังวิญญาณร้ายซึ่งวิญญาณของแม่มดบาคาร่ามันก็มาแล้วครับมันจะเข้าสิงเธอด้านของอิตาโดริเนี่ยก็รีบไปช่วยนะครับแต่ว่ามันเป็นห้องแต่งตัวผู้หญิงด้านผู้หญิงข้างในเนี่ยก็นึกว่าโอ้โหพระปุ่นเนี่ยมาถ้ำมองจะชวนไปเขื่อนหรือเปล่าเนี่ยทำให้สาวๆเนี่ยโยนของไล่พระนะครับและพอด้านของเจ๊ชมพู่เปิดตู้เสื้อผ้าออกมามันก็มีมือปีศาจออกมาด้วยครับจากนั้นอิตาโดริก็ได้ปล่อยพลังปัดเป่าใส่ตู้ทำให้มือปีศาจเนี่ยมันขาดครับแล้วอิตาโดริเนี่ยก็พาสาววิ่งหนีนะครับแต่มือที่ขาดเนี่ยมันก็ยังตามมาจับจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้โผล่มาบินมาโคตรเท่และทั้งคู่มองตากันก็รู้ทันทีเลยว่า เป็นนักไสยเวทเหมือนกันทำให้ทั้งสองเนี่ยรีบวิ่งไปที่ห้องโถงเพื่อปัดเป่าปีศาจบอสยักษ์ซึ่งมันได้เข้าไปสิงสู่ในร่างของหุ่นยนต์ไดโนเสาร์โคตรใหญ่ด้านโกโจเนี่ยก็มีอาวุธคำสาปมาด้วยนะครับทำให้เขานั้นจัดการกับปีศาจได้ง่ายขึ้นแล้วโกโจกับอิตาโดริก็ได้กำจัดปีศาจได้ทั้งหมดครับจากนั้นวิญญาณสาวเนี่ยมันก็ได้ออกจากร่างไดโนเสาร์พุ่งมาใส่พวกโกโจครับแต่ว่าอิตาโดริเนี่ยได้กางอาณาเขตแล้วทำให้ปีศาจเนี่ยมันโดนพวกโกโจจัดการนะครับแล้วก็ประสานอินปล่อยพลังใส่วิญญาณและวิญญาณก็ได้หนีไปโกโจเนี่ยบอกว่าตอนนี้ประตูนรกบานที่2ได้เปิดออกแล้วเปิดง่ายๆเลยเปิดประตูเสื้อผ้ามันก็เปิดออกแล้วพวกมันต้องการที่จะไปเปิดประตูที่3แน่ๆจากนั้นอิตาโดริเนี่ยก็ได้ทำการนั่งฌานนะครับแล้วเขาก็หาตำแหน่งของประตูบานที่3ครับปรากฏว่ามันอยู่ที่ฮ่องกงครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเดินทางไปที่ฮ่องกงและจากนั้นทั้งคู่ก็เกิดอยากจะประลองฝีมือกันซะงั้นแต่ว่าเจ๊ชมพู่เนี่ยก็ได้มาห้ามเอาไว้นะครับ
เอ้ยอย่าตีกันรอปราบวิญญาณร้ายให้ได้ก่อนค่อยตีกัน
ด้านโกโจเนี่ยก็รีบไปฮ่องกงเลยครับเพื่อไปหาประตูที่3ที่ฮ่องกงซึ่งลูกสาวเจ้านรกเนี่ยมันได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วและเธอก็ได้ใช้พลังให้คนตกน้ำโกโจเนี่ยก็ได้ว่ายตามไปช่วยนะครับแล้วเขาก็ใช้พลังในการตามหาตัวของลูกสาวเจ้านรกแล้วเขาก็หาเจอครับแต่ว่าลูกสาวของเจ้านรกเธอได้บอกกับโกโจไปตรงๆเลยว่าเธอไม่มีเพื่อนเธอเหงาโกโจเนี่ยก็เห็นแล้วก็มองเธอว่าเธอเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเด็กคนนี้ยังบริสุทธิ์เธอไม่รู้อะไรแน่ๆมันต้องมีคนควบคุมบงการอยู่ด้านหลังจริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นจึงทำให้โกโจเนี่ยพาเธอไปเล่นสวนสนุกครับแต่ว่าลูกสาวเจ้านรกเนี่ยก็ถูกแม่มดบาคาร่าออกมาตามหาและจับตัวไปทำงานต่อทำให้โกโจเนี่ยจะวิ่งไปซื้อไอติมมาให้ลูกสาวเจ้านรกเนี่ยกลับมาหาไม่เจอแล้วเอา
ไม่กินไอติมแล้วเหรอหนู
ต่อมาโกโจเนี่ยก็ได้ไปสืบข้อมูลจากนักข่าวครับมันทำให้รู้ว่าช่วงนี้มันมีเขตหนึ่งในฮ่องกงที่มันมีคนเสียชีวิตและหายสาบสูญไปบ่อยโกโจก็รู้ทันทีว่ามันต้องเป็นจุดของประตูนรกบานที่3แน่ๆและตัวของโกโจก็รีบไปที่เกิดเหตุครับด้านของเจ๊ชมพู่และอิตาโดริเนี่ยก็ตามมาด้วยครับโดยการใช้พลังสัมผัสเอาเขารู้แล้วว่าประตูบานที่3มันอยู่ที่ไหนแต่เขาเพิ่งบินมาถึงครับเครื่อง delay จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกันสักทีครับพวกเขาได้ตัดสินใจลงไปด้านล่างท่อพร้อมกันโดยมีนักข่าวเนี่ยลงมากับโกโจด้วยครับเมื่อพวกเขาลงมาถึงด้านล่างโกโจก็เจอกับลูกสาวของเจ้านรกครับถูกจับมาเป็นพลังงานแม่งกลางซะเป็นแบตเลยส่วนแม่มดบาคาร่าเนี่ยก็กำลังกินเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายอยู่ครับโอ้โหแทกแขนโคตรมันจากนั้นโกโจก็เลยรีบใช้พลังปัดเป่าเลยครับแล้ววิ่งเข้าไปช่วยลูกสาวเจ้านรกจากนั้นแม่มดบาคาร่าเนี่ยก็ได้ใช้มนต์บังคับให้ลูกสาวเจ้านรกทำตามและเธอก็ได้โจมตีโกโจครับอิตาโนริเนี่ยเห็นท่าไม่ดีครับเขาเลยใช้ท่ากางอาณาเขตระเบิดใส่ลูกสาวเจ้านรกตูมเธอเกือบตายส่วนแม่มดเนี่ยก็ได้ใช้ร่างจริงเปิดเผยเลยครับร่างจริงในการต่อสู้เธอได้กลายเป็นแมงมุมครับและพุ่งเข้าโจมตีโกโจและนักข่าวนักข่าวตายหมดครับจากนั้นโกโจและอิตาโนริก็ได้รวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งระเบิดพลังปัดเป่าใส่แม่มดแม่มดร่างแมงมุมก็ปลิวหายไปครับจากนั้นโกโจและอิตาโดริก็รีบพากันหนีออกมาครับโกโจได้พาลูกสาวเจ้านรกและเจ๊ชมพู่มาด้วยและอิตาโดริเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเราฆ่าเธอเลยดีไหมเพราะว่าประตูบานที่3ก็ถูกเปิดแล้วแถมเธอยังเป็นกุญแจในการเปิดประตูไปสู่นรกให้เจ้านรกคืนชีพอีกถ้าเราไม่ฆ่าเธอเดี๋ยวเธอก็พาไปเปิดประตูบานที่4ด้านโกโจก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าลูกสาวของเจ้านรกเนี่ยเธอไม่รู้เรื่องเธอยังเป็นเด็กอยู่และโกโจเนี่ยก็พาลูกสาวเจ้านรกไปรักษาครับกลับไปที่ทิเบตด้านอาจารย์สำนักทิเบตก็ไม่อยากจะรักษาครับเพราะเดี๋ยวลูกสาวเจ้านรกมันมาเปิดประตูงานเข้าสิแต่อิตาโดริและโกโจเนี่ยก็ได้ขอให้รักษานะครับทำให้เขาเลือกความดีครับแล้วก็เลือกที่จะให้ทานชีวิตรักษาลูกสาวเจ้านรกพอรักษากันเสร็จแล้วก็รอให้ลูกสาวเจ้านรกหายดีทางด้านของอาจารย์โกโจเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเออจริงๆแล้วทั้งคู่
ทั้งโกโจและอิตาโดริเนี่ยเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน เด็กทั้งสองคนเนี่ยเกิดมาด้วยความบังเอิญและมีพลังงานมากในการปราบเจ้านรก เกิดมาแล้วก็เป็นเด็กตามคำทำนายทำให้ทั้งคู่ถูกไล่ล่าตั้งแต่เด็กและพ่อแม่ก็ถูกฆ่าตายด้านอาจารย์รู้เรื่องก็เลยพาโกโจหนีมาได้ อาจารย์ช่วยชีวิตโกโจไว้ได้หนึ่งคน ส่วนด้านของอิตาโดริเนี่ยก็หนีได้ทันและไปอยู่กับพระบิดาที่ญี่ปุ่น วิ่งหนีเข้าป่าไปอยู่กับฤาษีแล้วโชคชะตาก็นำพาทั้งคู่ให้กลับมาเจอกันอีกครั้งเพื่อร่วมมือกัน และรวมพลังปราบเจ้านรก พวกเจ้าทั้งสองคือเด็กสองคน คือเทพและเด็กในตำนาน
ฉากนี้เหมือนนารูโตะเลยครับ จากนั้นมันก็มีทีมมาตามล่าโกโจครับ เพราะว่าทีมนี้ต้องการที่จะฆ่าลูกสาวเจ้านรก และป้องกันไม่ให้เจ้านรกตื่น เมื่อทีมพวกนี้เขามาถึงทิเบตเขาก็ได้รู้เลยว่า ตอนนี้ทิเบตคือประตูนรกบานที่ 4และถ้าประตูเปิดครบแล้วเจ้านรกเกิดมาและมาถึงโลก ทุกคนบนโลกเนี่ยจะตายหมด ซึ่งด้านอาจารย์ของโกโจแกก็ได้ออกมานะครับออกมายืนเท่ๆแล้วก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งมากๆ จากนั้นเขาก็โดนทีมปกป้องโลกเสียบพุงครับตายเดสมอร์เด้งเลยโกโจตามมาเห็นเต็มๆเลยนะครับเขาก็บอกว่า
อาจารย์
แล้วโกโจก็วิ่งไปกอดอาจารย์ที่เป็นเหมือนพ่อของเขา ตอนนี้เขาโดนฆ่าตายต่อหน้าต่อตาทำให้โกโจเนี่ยโมโหมากๆแล้วก็วิ่งเข้าไปบวกกับทีมปกป้องโลก จากนั้นอิตาโดริโผล่เข้ามาก็เข้ามาช่วยโกโจอีกแรงครับ เมื่อทั้งสองแก๊งตีกันจนเสียหายไปมากมายพระบิดาก็ได้ออกโรงครับ พระบิดาเนี่ย import มาจากญี่ปุ่นเลยก็บอกว่า
เฮ้ยตีกันไปทำไมพวกเดียวกัน พวกเองต้องมาโฟกัสจุดนี้เดี๋ยวประตูนรกบานที่สี่จะเปิดแล้ว แล้วพวกเองจะทำยังไง แล้วจะรู้หรือไม่ว่าเซ็ตหยอดสุดต่อสองหอใส่ไข่เนี่ยมันอันตราย
จากนั้นทุกคนก็พากันไปดูนะครับว่าพระบิดาเนี่ยมาเตือนอะไร เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวเจ้านรกเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมา ตื่นมาแบบโดนมนต์สะกดครับสะกดจิตให้ไปเปิดประตูบานที่ 4 แล้วเธอก็ถูกบังคับใช้พลังเพื่อเปิดประตูบานที่ 4 ครับ จากนั้นเธอก็ได้ใช้พลัง จนเกิดจันทรุปราคา และประตูมันก็ได้โผล่มาครับ ลูกสาวเจ้านรกเนี่ยก็โดนดูดพลังเพื่อไปใช้เปิดประตูจนเธอสลบไป แล้วโกโจเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าไปช่วยลูกสาวเจ้านรกอีกครั้งอานอนไนหนู แล้วทุกคนในแก๊งตี้ก็ได้บุกเข้าไปในนรกครับเพื่อปราบเจ้านรก เจ้านรกเนี่ยก็ได้ปีนออกมาจากกรงแล้วมันก็บีบพวกตัวประกอบเละหมดเลยครับเดสมอร์เด้งจากนั้นพระบิดาก็ได้ท่องมนต์เพื่อปัดเป่าโอเซตยอสุดต่อสองห่อใส่ไข่ เจ้านรกเนี่ยก็เจ็บปวดครับด้านโกโจและอิตาโดริก็ได้ใช้มนต์ปัดเป่า แต่พวกเขาทั้ง3คนสู้เจ้านรกไม่ได้ครับมันพ่นกลิ่นปากมาทีเดียวกระเด็นไปหมดเลย จากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้แยกเข้าไปโจมตีครับทำให้ตัวของเขาโดนดูดเข้าไปในตัวของเจ้านรกอิตาโดริก็เฮ้ยงานเข้าแล้วเอ็งทำอะไรลงไป แล้วเขาจะไปช่วยโกโจยังไง จากนั้นลูกสาวเจ้านรกก็ได้สติ เธอได้ออกมาช่วยโกโจอีกครั้งหนึ่งครับ เธอเนี่ยบินออกมาปกป้องคนรักของเธอแล้วก็ใช้ไฟบรรลัยกันเข้าไปบวกกับเจ้านรก โกโจก็ได้หลุดออกมาได้นะครับ แล้วเขาก็รีบไปอุ้มลูกสาวเจ้านรกอีกครั้งหนึ่งมันอุ้มกันทั้งเรื่องเลยสองคนนี้แต่ตอนนี้เธอเนี่ยพลังงานหมดแล้วครับ เธอกลายเป็นคนธรรมดา และจากนั้นโกโจก็ได้ใช้ท่าไม้ตายที่อัปเกรดมาจากพลังงานของลูกสาวเจ้านรก บวกกับอิตาโดริที่เขาเทพอยู่แล้ว ทั้งสองได้รวมพลังกันครับ แล้วก็ระเบิดใส่เจ้านรกตูมกลายเป็นร่างสุดยอด เจ้านรกเนี่ยก็โดนพลังไฟบรรลัยกันหงเฟยหงตายเดสมอนเด้งครับ ประตูนรกพังหมดเลย จากนั้นเจ๊ชมพู่และพระบิดาก็ออกมาดูอยู่ด้านนอก และพบว่าโกโจและอิตาโดริได้ร่วมมือกันจนสามารถกำจัดปีศาจได้ ทั้งสองคนรอดตาย แถมโกโจก็อุ้มลูกสาวเจ้านรกมาอีก แล้วหนังก็จบแบบ happy ending
เป็นยังไงกันบ้างครับกับมหาเวทผนึกมารเวอร์ชั่นคนแสดงหนังเก่ามากๆ
กาวสุดๆ หากใครชอบก็กดติดตามช่องตีนแมวด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป สวัสดีครับ